นี่ครับ ดูนะครับ โอ้โห โคตรเยอะครับ มันได้จริงครับผม โอเค กราบสวัสดีกันนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาสอนปั้มผู้ติดตาม TikTok นะครับทำได้จริงนะครับ 1,000,000% ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เข้าไปที่ TikTok นี่ดูนะครับ ผู้ติดตามของผมแค่ 21 คนเอง ให้เข้าไปที่แก้ไขโปรไฟล์นะครับ เนี่ย แก้ไขโปรไฟล์ แล้วกดไปเลย แล้วกดไปที่ไอ้คำว่าชื่อผู้ใช้งานนะครับผม เนี่ย กดไปเลย เนี่ยตรงนี้กดตรงนี้นะ โอเค แล้วกดคัดลอกไปนะครับ คัดลอก ออกมา แล้วปัดทิ้งเลย แล้วขั้นตอนที่2ให้เข้าไปที่ Google Chrome นะครับ ต้องมีแอปตัวนี้นะครับ Google Chrome เนี่ยครับ หน้าแรกมันก็จะเป็นอย่างนี้ ให้พิมพ์คำว่า VIP2.d นะครับ แล้วกดเข้าไปเลย โอเค เน็ตมันช้านะครับ หน้าแรกมันก็จะเป็นอย่างนี้ ให้เราพิมพ์ไอ้คำที่มันให้พิมพ์เนี่ยข้างบนน่ะ ไอ้ตัวหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ย ไอ้ตัวนี้น่ะ พิมพ์เข้าไปเลย พิมพ์ตรงนี้นะ มันมีคำอยู่ว่า V A S T แล้วกดไอ้ตัวสีฟ้าเนี่ยเข้าไปเลย เนี่ย เน็ตช้า เนี่ย ไอ้ตัวแรกเลยนะครับ เนี่ย เป็นปั้มผู้ติดตามนะครับผม นะ ไอ้ตัวแรกเลย กดเข้าไป โอเค แล้วก็วางนะครับ วางลิงก์ที่เราคัดลอกเมื่อกี้เนี่ย วางลงไปเนี่ย โอเค แล้วกดไอ้ตัวสีฟ้า เนี่ย โอเค นี่นะครับ มันจะรู้เลยว่าเรามีผู้ติดตามอยู่แค่ 21 คนนะครับผม นี่เราจะมาปั๊มกัน กดไปที่บวกไปเลยเนี่ย ไอตัวรูปคนแล้วก็บวกเนี่ย ตัวสีฟ้าเนี่ย กดไปเลย โอเคถ้าเป็นอย่างนี้หมายความว่ามันได้แล้วนะครับผม เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้หมายความว่ามันได้แล้ว ให้เรากด ออกมา แล้วเข้าไปที่ TikTok นะ ไปดูกันว่ามันได้จริงไหม แล้วก็ มาดูที่ กล่องขาเข้านะครับที่แจ้งเตือนเนี่ย ที่มี ตัวเลข19เนี่ยสีแดง เข้ามา นี่ครับดูนะครับโอ้โห โคตรเยอะครับ มันได้จริงครับผม กดเข้ามา นี่ไงครับ ผู้ติดตามเป็น40แล้ว มันทำได้จริงนะครับ ถ้า คนขยันนะครับ ปั๊มวันหนึ่งก็จะได้อยู่2 ล้านผู้ติดตามได้นะครับปั๊มได้เรื่อยๆนะครับ แต่ต้องรอเวลา มัน เนี่ยมันต้องรอเวลาให้มันหมดเวลานี้แล้วก็ปั๊มใหม่อีกทีก็ยังได้นะครับผม นอกจากนี้นอกจากปั๊มให้ตัวเองแล้วปั๊มให้คนอื่นยังได้นะครับผมแค่ คัดลอกชื่อของคนอื่น แล้วไปปั๊มให้ ปั๊มไม่ว่าจะปั๊มให้เพื่อนปั๊มให้แฟนปั๊มให้ใครก็ช่างนะครับผม มันสามารถทำได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ทำคลิปอะไรหรือทำคลิป ยังไง อยากให้สอนอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวจะสอนทำ เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะสอน ปั๊ม หัวใจนะครับผม TikTok แล้วก็ EP ต่อไปอีกเราจะสอน ปั๊ม คอมเมนต์ แล้ว EP ต่อไปเราจะสอน ปั๊มยอดวิวนะครับผม ใน TikTok นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้ว บายครับผม
I don't got a reason to lie. They gave me the key to the sky, but I'd rather open my eyes, 'cause that's what'll keep me alive. Something that sees in my mind. Please do not fuck up my day. Everybody want a headline, I don't got nothing to say.